เพื่อนแล้วก็พี่ๆน้องๆแล้วก็ FC นักข่าวบ้านนอกนะครับ แล้วก็ วิวัฒนาการของ การ เกิดไทยจากการสโตรกหรือว่าเส้นเลือดโลหิตสมองแตกนะครับ หลังจากที่ ร่างกายซีกขวานั้นใช้ไม่ได้แล้วนะครับ หลังจากออกมาจากโรงพยาบาล3-4 วันวันนี้วันที่เท่าไหร่
11
ก็จะวันที่ก็วันถ้านับเป็นวันก็จะเป็นเข้าวันที่
12
ว่า จะทับเวลาที่ออกมาน่ะเรียกวันที่8 ใช่ไหม
8 8
นะครับ จากที่ขยับไม่ได้เลยนะครับ ก็มาเริ่มขยับตัวเดินได้ แต่ไม่ใช่มาอยู่เฉยเป็นนะครับหนึ่งจะต้องเรื่องสุขภาพ อันนี้ก็คือจะมีพี่เลี้ยงเรื่องกายภาพบำบัดเข้ามาดูแล เลยทำให้หนึ่ง มือที่ไม่สามารถจะกำได้หรือว่าขยับได้นะครับ ก็กลับมากำได้ พอวันที่สอง กำได้แต่ยังไม่สามารถหยิบจับหรืออะไรพวกนี้ ขึ้นมาได้ มันก็ยังสั่น นะครับ แล้ววันที่สาม พอหลังจากกายภาพเข้ามาเพิ่มช่วย นะครับ เริ่มจับสิ่งของโดยไม่ตกไม่หล่น รวมไปถึงแก้วน้ำหนักๆหรือขวดน้ำหนักๆแบบนี้นะครับ เนี่ย นี่คือนี่ภาพจริงนะครับ ไม่มีการตัดต่อนะครับนี่ จากที่ถือไม่ได้เลย หรือขยับมือไม่ได้ตอนนี้เราก็คือขวดน้ำเต็มก็ได้ พอมาวันนี้นะครับ เป็นวันเข้าวันที่8เมื่อวานนะครับ ในส่วนเรื่องของการใช้แขนขวานะครับ เพื่อการออกกายภาพมันจะต้อง ครบเข้ามาหาทุกส่วนก็คือเมื่อวานไม่สามารถดึงแขน ขวาเนี่ย มาเข้ามาหาตัวข้างซ้ายเนี่ย นะครับเมื่อวานจะได้แค่นี้ ดึงจนเหงื่อแตกก็ไม่มาครับแต่วันนี้นะครับ อันนี้ดูนะครับ นี่ภาพจริงนะครับไม่ได้ตัดต่อก็คือจะสามารถ ทรงตัวแล้วก็คือจะสามารถหยิบจับสิ่งของแล้วก็เริ่มใช้งานเมาส์หรือว่าโทรศัพท์ได้แล้วแต่ว่ามันยังช้าอยู่นะครับ แต่ว่ามันก็เมื่อวาน มันใช้ไม่ได้ไม่มาอย่างนี้ไม่ได้นะครับแต่วันนี้นะครับ สามารถกอดอก มือไพล่หัว ไพล่หลัง หรือแม้จะบิดตัวนะครับ อันนี้ภาพจริงไม่มีการตัดต่อทั้งสิ้นนะครับท่านผู้ชมนี่คือภาพจริง ๆ ที่ถ่ายสดๆจากพี่เลี้ยงหรือว่านักกายภาพที่มาดูแลนักข่าวบ้านนอกอยู่นะครับ นี่ครับ นี่คือ จากที่เมื่อวานมือเอื้อมมาหากันก็ไม่ได้นะครับ แล้วก็ข้างนี้ก็มาได้แค่นี้นะครับ แต่ว่าขายังเป๋ๆยังทรงแต่ว่าด้านบนตอนนี้รู้สึกจะกลับมา 50% แล้วนะครับ หัวไหล่ขวาแตะตูด นะครับ ได้หมดแล้วนะครับตอนนี้หัวไหล่ตูดหัวไหล่ตูด นะครับ อย่างที่ฝึกลูกเสือมาหัวไหล่ตูดตอนนี้สามารถทำได้แล้วนะครับ
ตูดไหล่หัว
หัว
ไหล่ตูดตูด
ไหล่ตูดเนี่ย ตูด
ไหล่หัว
ไหล่หัว แบบนี้นะครับ นี่คืออันนี้ไม่นี่เพื่อให้รู้ว่าให้ว่าเป็นวิทยาทานนะครับไม่ใช่เราเก่งเรื่องเพียงแต่ว่าเฮ้ยตอนนี้ เรามาเป็นประสบ เป็นผู้ป่วยเองนะครับหนึ่งคนดูแลหรือว่าพี่เลี้ยงหรือว่านักกายภาพที่เข้ามาดูแล ตัวนี้อันเป็นส่วนสำคัญอันดับหนึ่งเลยนะครับที่ว่าเพื่อนหลายๆท่านที่ไม่หายหรือว่าพี่ๆที่พี่ชายคนรู้จักข้างบ้านเนี่ยตอนนี้ไม่สามารถเดินได้แล้วนะครับเพราะพี่แกชราใจ วันนี้ก็คือนี่ส่วนหนึ่งคือ ได้ทางทีมกายภาพนะเข้ามาดูแล้ววันนี้วันที่8นะครับคือนะครับว่านอกสามารถเข้ามาหัวไหล่ตูดได้แล้วนะครับ อีกอาทิตย์หนึ่งนะครับเราจะเดินโดยไม่มีไม้เท้านะครับให้กับท่านผู้ชมขอบคุณครับสู้ๆนะครับ